คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับดราฟไหนนะครับที่คุ้มที่สุดนะครับ EA มีดราฟให้เราตั้ง 5 แบบนะครับผมเพื่อนๆ 5 แบบมีแบบไหนบ้างนะ แล้วเราจะสุ่มต่อดีหรือว่าจะรอครับผม ในคลิปนี้ก็จะมาเทียบค่าพลังให้ชัดๆนะครับ ว่านักเตะในดราฟไหนที่คุ้มที่สุดนะครับ ข้อมูลแน่นเหมือนเดิมครับ จะได้รู้กันในคลิปนี้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง My Game ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้ดูคลิปไลฟ์สดหรือยังนะครับของ EA ไลฟ์สดเมื่อคืน หรือใครขี้เกียจฟังภาษาอังกฤษชั่วโมงหนึ่งนะครับ ได้ดูคลิปสรุปไลฟ์สดของช่อง My Game นี้หรือยังนะครับ มีแจกโค้ดฟรีด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดรับกัน เนี่ยนะครับโค้ดฟรีอันนี้เลยนะ ได้ตั๋วดับ1อันนะครับ กับแต้ม rank 100นะครับ เห็นมีเพื่อนเปิด1ดับจากโค้ดฟรีนี้นะครับ ได้ตัวดีๆ ได้กุลิตด้วยนะ ไม่รู้ว่าดราฟอันนี้มันลงอาคมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมอ่านจากในคอมเมนต์ในคลิป YouTube ไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับ ก็จากข้อมูลไลฟ์สดเมื่อคืนนะครับที่ EA เปิดเผยออกมามากขึ้นแล้วนะครับทำให้เรารู้ว่านะครับดราฟแบบเดิมนะครับ จะยังใช้ได้ต่อนะครับเพื่อนๆย้ำนะ แล้วก็การการันตีก็ยังใช้ได้ต่อเช่นเดียวกัน โดยจะสามารถใช้กับ TOTY Icon Draft นี้นะครับ มีกุลิตมาร์ตินี่คาฟูเปียโลสตอยคอฟไปเลย ส่วนกับดราฟใหม่นะครับ UTOTY ก็ใช้กับนักเตะใหม่นะครับ UTOTY เท่านั้น แต่นะครับเพชร 4,500 ถึงจะเท่ากับดราฟ1ตั๋วครับดราฟใหม่ 1 ตั๋ว จากที่ดราฟเก่านะครับ1ตั๋วใช้แค่ 3,000 นะ EA มันใจร้ายขึ้นจริงๆครับเพื่อนๆ รวมถึงตรงแลกเปลี่ยนตรงนี้ครับไม่สามารถเอานักเตะตัว OVR ต่ำๆไปแลกดราฟตั๋วใหม่ได้ครับมีแต่ตั๋วเก่า เพราะฉะนั้นกับในคลิปนี้นะครับก็เลยมาสรุปให้นะมาเรียบเรียงให้แล้วกันครับเพื่อนๆว่าถ้าเราจะเติมร้านนะครับ จะเติมเอา FC Point หรือว่ามีเพชรอยู่สัก 3-4 หมื่นเพชรอย่างเงี้ยครับหรือบางคนเป็นแสนนะไม่รู้มีไหมนะ แล้วเราจะเลือกเอาดราฟตั๋วอันไหนดีล่ะตั๋วเก่าตั๋วใหม่นะครับ ในต้นคลิปผมบอกว่ามันมีดราฟให้เปิดถึง 5 อันนะครับ ผมหมายถึงว่านะครับผมมี UTOTY ชุด 1 ชุด 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็ TOTY Icon อีกชุดหนึ่งเป็น 3 ชุดนะครับ ส่วนในชุดต้อนรับ Welcome อันนี้ผมตัดทิ้งนะ ส่วนอีก2ดราฟนะครับอีก 2 ชุดผมหมายถึงกิงก้าอันนี้ครับที่มันจะเข้าพรุ่งนี้หรือว่าพฤหัสนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งกับการใช้ดราฟกับกิงก้าอันนี้ครับความเห็นส่วนตัวนะครับ เท่าที่ไล่ดูรายชื่อนักเตะให้แล้วนะครับ ทั้งในสัปดาห์ที่ 1 ของกิงก้านะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ 2 ซึ่งเป็นดราฟ2ของกิงก้าเนี่ยครับก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าตัวนักเตะไม่ได้น่าสนใจเท่ากิจ TOTY ครับเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะมองข้ามกิจย่อยอันนี้ไปเลยนะครับกิงก้าอันนี้นะ นอกเสียจากว่าเพื่อนๆจะเป็นแฟนกาก้านะครับหรือว่ากำลังขาด กองหน้าความเร็วสูงนะครับเผอิญว่าเปิดไม่ได้จากเอ็มบัปเป้หรือว่าเดมเบเล่นะครับและต้องการวินิซิอุสจูเนียร์นะครับถ้าเป็นประเด็นเนี้ยนักเตะกิงก้าถึงจะน่าสนใจคุ้มที่จะเปิดนะครับ เพราะว่า draft หนึ่งเนี่ยนะครับลิวันโดกิโบโตซิวาไอมามาวันที่ 5 กุมภาก็คือพรุ่งนี้จริงๆนะแต่ว่าใน สัปดาห์แรกของกิงก้าต้องบอกเลยว่าไม่น่าสนใจครับ ส่วนสัปดาห์ 2 มันก็แค่อีกแค่ประมาณ 7-8 วันเท่านั้นเองนะครับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นสรุปให้นะครับถ้าเพื่อนๆขาด แบ็คขวานะครับแล้วก็ชอบกาก้าเท่านั้นถึงจะเปิด สัปดาห์ที่ 2 ของกิงก้าครับส่วน draft ชุดที่ 5 นะครับผมหมายถึงชุดของกิจตรุษจีนครับเพื่อนๆซึ่งมันจะเข้าในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับน่าจะเป็นวันอังคารนะอีกประมาณ 13 วันเท่านั้นเองครับเพื่อนๆไม่ได้นานนะแค่ 10 กว่าวันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามารวมกันนะครับ ซึ่งเรารู้แล้วครับจากสายข่าวนะครับว่าจะมีเฟอร์ดินานด์บุฟฟอนโซคราเตสมาแล้วผมบอกเลยว่า 3 ตัวนี้เป็นตัว top ๆมากๆเลยครับเพื่อนๆรวมถึงนะครับกัตตูโซแล้วก็แคปติวิยานะครับเป็นนักเตะที่ใช้งานได้ดีนะครับ CDM แล้วก็แบ็กซ้ายตัวนี้ครับเพราะฉะนั้น ก็มองข้ามกิจตรุษจีนไม่ได้ครับเพื่อนๆเพราะถ้าใครขาดโกและกองหลังนะเซนเตอร์แบ็กครับ บุฟฟอนกับเฟอร์ดินานด์ก็น่าสนใจครับ แล้วก็โซคราเตสด้วยนะ CAM ตัวนี้ถ้ามานะครับถ้าข่าวตรงนี้ตรงนะผมว่าก็ top 1 top 2 แน่นอนครับโซคราเตส โดยเฉพาะใน Manager ครับ แต่ถ้าใครนะครับ เอาอนาคตอันใกล้นะวันนี้เราจะสุ่มต่อหรือว่าจะรอพรุ่งนี้ดีนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขในการตัดสินใจเหมือนกันครับเพื่อนๆว่าทีมเพื่อนๆเนี่ยขาดตำแหน่ง CB กับโกไหมนะครับเพราะว่าถ้าขาด CB อยู่ครับก็แนะนำให้สุ่มต่อนะใน draft ของสัปดาห์ปัจจุบันเนี่ยครับ draft วันสุดท้ายนี้ เพราะว่าซาลิบาแล้วก็ฟานไดมันคือตัวท็อปในตำแหน่ง CB ครับรวมถึงดอนนารุม่าด้วยนะครับมันไปต่อยอดได้ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนแรกต้นคลิปนะครับว่า draft ปัจจุบันมันเท่ากับ 3,000 เพชรครับเพื่อนๆ หรือถ้าใครมี draft ปัจจุบันอยู่แล้วนะแต่ว่าจะรอพรุ่งนี้นะครับเงื่อนไขในการรอก็คือเพื่อนๆ ไม่ได้ขาดแบ็กซ้ายนะครับไม่ได้ขาดนูโน่เมนเดสนะครับแต่ว่าขาด RB ครับเพื่อนๆก็คือคาฟูนั่นเองจุดแตกต่างหลักๆมันคือตรงนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าขาดแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาครับ ส่วนตัวผมเองอ่ะต้องบอกเลยว่าผมไม่เก็บตัว draft เก่าไว้แน่นอนครับเพราะว่าตัวผมเองได้เปียโลมาแล้วได้สตอยคอฟมาแล้ว หรือกับเอสเซียงผมก็ไม่ได้อยากได้นะครับเพราะฉะนั้นไอตัว116เนี่ยครับเป็นตัวที่ไม่ต้องการขนาดนี้ผมก็เลยตัดสินใจง่ายครับไม่เก็บ draft ของปัจจุบันไว้ไม่ไปเปิดในไอคอนแน่นอนครับ อ้าวแล้วกับ flashback ล่ะนะครับก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะกับ flashback อันนี้ครับเงื่อนไขถ้าเราจะเปิดมันนะ ก็คือเราต้องเป็นแฟนเมสซี่กับโรนัลโดจริงๆแล้วก็อยากได้จริงๆนะครับเพราะว่ามาในตำแหน่ง RW กับ LW เนี่ยความเร็วนะครับการเลี้ยงบอลความคล่องแคล่วมันเหนือสุดๆจริงๆครับ ดีกว่าเอ็มบัปเป้กับเดมเบเล่ที่มา ST นะครับผมหมายถึงเหนือกว่าในแง่ของความเร็วนะในเวอร์ชั่นของมันนะครับ มันไม่ได้หาง่ายๆครับที่โดกับเมสซี่จะมาในตำแหน่งปีกทั้งคู่แบบนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตัว116ใน flashback เนี่ยมันก็ไม่ค่อยใช้งานได้ดีเท่าไหร่ครับต้องบอกตามตรงนะ แรดฟอร์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นส่วนคาวาคาวเนี่ยเดี๋ยวมันจะแจก กุนเด้115ครับผมว่าก็ระดับใกล้เคียงกันกับคาวาคาวครับ เพราะฉะนั้นกับ flashback ก็ให้มองข้ามไปเลยครับ ส่วนกับ draft UTOTY นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีมาให้ 2 อันใช่ไหมครับเพื่อนๆ ตรงนี้แหละครับสำคัญสุดเลยนะในหน้านี้ครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนลดนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เติมนะครับ เป็นข้อมูลที่มองข้ามไม่ได้นะครับ เพราะว่า EA มันเปิดภาพมาครับ ตรง 70%เนี่ยครับ ใช้แต้ม FC 2,700 นะครับ เพื่อแลกกับ 30 draft นะครับ ผมว่าตรงนี้คุ้มสุดแล้วนะ เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าใครเป็นสายเติมหนักๆก็ให้เติมตรงนี้นะครับ 70%อันนี้นะ หรือถ้าจะให้คุ้มที่สุดก็คือต้องเติม Star Pass นะครับของเอโต้นะครับ หรือถ้าใครเติมแล้วก็เติม Star Pass ของเบคเคนบาวเออร์นะครับ ก็น่าจะคุ้มสุดแล้วครับ แล้วระหว่าง draft ที่ 1 ของ UTOTY กับ draft ที่ 2 นะครับ เราจะเลือก draft ไหนดีนะครับ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผม เพราะว่ามันก็แยกชัดเจนนะ ว่าจะเลือกเดมเบเล่หรือว่าจะเลือกเอ็มบัปเป้นั่นเองครับ แล้วก็จะเลือกแบ็กซ้ายหรือว่าจะเลือกเซนเตอร์แบ็กนะครับ จะเลือกนูโนเมนเดสหรือว่าจะเลือกฟานไดนั่นเอง แล้วก็ประเด็นก็คือไอ้ draft อันใหม่นะครับมันสิ้นสุดอายุมันนะอีก 21 วันเลยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาอีกเยอะเลยที่จะค่อยๆตัดสินใจนะครับ เราลอง draft ดูก่อนนะ ถ้า draft ไม่ได้ตัวไหนแล้วเราค่อยเอาไปแลกเปลี่ยน เอาตัวธรรมดาไปแลกเปลี่ยนก็ได้ครับ นี่นะครับผมหมายถึงตรงนี้นะครับ เพราะว่าเชื่อว่าถ้ามันเปิดอะไรมา ซึ่งตอนนี้มันยังไม่บอกนะครับ บอกแค่ว่าถ้าเปิดมาตลาดจะแปรปรวนนะครับ จะปั่นป่วน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเดาได้ว่าที่ EA บอกว่าตลาดจะปั่นป่วน ก็คงหมายถึงต้องใช้นักเตะ OVR ใด OVR 1 แน่ๆ เช่น113 หรือ 115 แน่ๆเลยครับ อันนี้คาดเดานะ ก็กับใครที่ฟังมาตรงนี้นะ ผมว่าอาจจะเก็งกำไรได้นะครับผม ก็คือกับนักเตะ OVR 113 นั่นเองนะ ตอนนี้ก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่ครับ หลายตัวเลย เปิดดูได้เลยครับ เช่นสล็อตแบ็กนะครับ แล้วก็เกวลาชีนะครับเนี่ยนะครับ เปิดให้ดูนะครับ ก็จะมีตัวที่น่าสนใจนะเกวลาชีตัวนี้นะ แล้วก็สล็อตแบ็กเนี่ยครับ ราคาเริ่มเด้งแล้วครับ รวมถึงพูลิสิตตัวนี้ด้วยครับ แต่ก็ต้องรอดูนะว่าอะไรมันจะเป็น 113 จริงไหมนะครับ แต่เช้าเลยครับ8โมงเช้าเลยนะ แล้วก็เผื่อมีคนถามนะครับว่าแพ็คต่อเนื่องรายเดือนอันเนี้ยคุ้มไหมนะ เท่าที่ผมหาข้อมูลมาปรากฏว่ามันไม่ค่อยคุ้มครับเพื่อนๆ ผมว่าเติม FC เอามาเปิดจะดีกว่าครับ ก็ประเด็นต่อไปเรามาดูค่าพลังกันครับผมเทียบเดมเบเล่ตัวธรรมดากับเดมเบเล่ตัวใหญ่นะครับตัวพิเศษเนี้ยจะเห็นได้เลยว่าค่าพลังอ่ะมันเพิ่มมาไม่เยอะหรอกครับเพื่อนๆ แล้วก็ work rate มันปรับนะครับจากสูงต่ำเป็นสูงกลาง แล้วก็เพิ่มคุณสมบัติมาให้ครับ โดยเพิ่มเหนือชั้นปั่นโค้งนะครับเลี้ยงบอลเร็วนะครับ แล้วก็ที่มองข้ามไม่ได้ก็คือเพิ่ม playmaker เข้ามาครับเพื่อนๆ ซึ่งทั้งเหนือชั้น playmaker นะครับมีผลมากๆกับโหมด manager นะครับ อันนี้คือเดมเบเล่นะครับ กับตัวต่อไปเอ็มบัปเป้นะครับผม สิ่งที่เพิ่มมาก็คือค่า stamina หรือพลังงานครับเพื่อนๆ แล้วก็คุณสมบัติต่างๆนะครับ เช่น แก้กับดักล้ำหน้า ซึ่งตรงเนี้ยเดมเบเล่ไม่มีครับ ส่วนกับเหนือชั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มมา speed dribbler เลี้ยงเร็วเข้ามาด้วยนะ แต่ว่าเอ็มบัปเป้ก็จะไม่มี playmaker ครับเพื่อนๆ ถามว่าตัวไหนเก่งกว่ากันนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบครับ ผมก็ยังชอบเดมเบเล่มากกว่าเพราะสองเท้าครับ ส่วนกับลาฟินยานะครับ อันนี้บอกเลยนะ น่าสนใจมากๆ แล้วถ้าเพื่อนๆ ยังไม่มีลาฟินยาตัว 115 สามารถเปิดได้จากชุด B ครับผมของ draft ใหม่ draft UTOTY ครับ อันนี้ EA บอกมาแล้วนะครับ มันเปิดภาพให้ดู ซึ่งน่าจะได้ไม่ยากครับ 115 กับชุด B นะ แต่ต้องลงทุนนั่นแหละครับ แล้วก็เทียบ 3 ตัวให้ดูกันไปเลยครับ ก็จะเห็นได้เลยว่าฝีเท้านะต่างกันไม่เยอะครับ2-3หน่วยเท่านั้นเองนะ3ตัวนี้นะครับ ส่วนกับร่างกาย physical นะเอ็มบัปเป้จะเหนือที่สุดเลยครับ120นะ รวมถึง shooting ด้วยครับเพื่อนๆ143ก็เหนือสุดเลย แต่ก็เอ็มบัปเป้ก็จะด้อยตรงเรื่องการทำเกมนะไม่มี playmaker ส่วน passing มันก็แค่119ครับ กับลาฟินยานะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะได้ง่ายกว่าเดมเบเล่นะครับผม ถามว่าเก่งไหมเก่งเหมือนกันนะแต่เท้าไม่55เท่านั้นเองแล้วก็ work rate มันเป็นสูงๆนะครับลาฟินยาเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็คงจะเป็นอันดับ3ส่วนอันดับ1กับ2เนี่ยให้เพื่อนๆได้เลือกแล้วกันว่าชอบเดมเบเล่หรือว่าชอบเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็ลาฟินยามันอยู่ในชุดแรกนะครับชุดเดียวกับเดมเบเล่เสียด้วยนะครับเพื่อนๆก็คอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ฟังจนจบครับสวัสดี